ได้คุยทั้งในฝ่ายของคุณอรสานะคะ ซึ่งเป็น อาร์ แอนด์ ดี ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ได้คุยกับทางไต้หวันด้วยว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีอย่างไรคราวนี้นะคะ เราจะมาคุยกับคุณแก้วขออนุญาตเรียกแบบสนิทชิดเชื้อนิดนึงว่าพี่แก้วแล้วกันนะคะ พี่แก้วค่ะ หนูดูพี่แก้วแล้วเนี่ยนะคะ หนูตั้งแต่เห็นมาเนี่ยตั้งแต่หนูเด็กพี่แก้วก็เป็นแบบนี้ หนูเป็นวัยรุ่น พี่แก้วก็ยังสวยแบบนี้ พอหนูเริ่มจะเซมายแซยิดคือครึ่งหนึ่งของแซยิดแล้วเนี่ยนะคะ พี่แก้วก็ยังดูสวยอยู่เสมอเลย ในนี้เขาให้ถามว่าเคยเป็นข้อเสื่อมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะปกติพี่แก้วจะเล่นหนังเล่นละครเป็นบทบู๊มาก่อนนะคะ
ค่ะ
จะค่อนข้างเออชอบในเรื่องของผาดโผนชีวิตจริงก็ชอบนะคะ จะค่อนข้างลุยๆนิดนึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกีฬาอะไรที่ผาดโผนเนี่ยหรือว่าเล่นเกมต่างๆก็ค่อนข้างชอบแต่เกลียดที่สุดก็คือการใส่ส้นสูง
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งจะต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ใส่ส้นสูงมาตลอดก็เลยมีปัญหาในเรื่องของข้อ
ค่ะ
ก็จะเกิดอาการชา แล้วก็เหมือนกับคนที่จิกนิ้วแล้วไม่มีความรู้สึก เป็นเพราะว่าใส่ส้นสูงนานเกินไป
อ๋อ
นะคะในแต่ละวันก็เลยเกิดปัญหาแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปวดตามตามเนื้อตามข้อทุกครั้งที่หลังจากใส่ส้นสูง ซึ่งจะมีความผิดปกติคนทั่วๆไปมักจะใส่ส้นสูงแล้วก็ไม่ค่อยปวดเมื่อยมากแต่พี่จะมากถึงมากที่สุดก็
อุ๊ยรู้สึกเป็นเหมือนกันเลย เพราะว่าบางทีเวลาหนูใส่ส้นสูงนานๆเนี่ยมัน
ค่ะ
คือเวลายืนอย่างที่เห็นเนี่ยวันนี้หนูได้นั่งบางงานเนี่ยหนูยืนยืนตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยแล้วอีกวันหนึ่งก็ยืนอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมีความรู้สึกว่ามันปวดตั้งแต่ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะเอ็นเอ็นร้อยหวาย
เอ็นร้อยหวาย
ไปจนถึงคอค่ะ
ค่ะ
เชื่อมต่อถึงกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ก็เป็นนะคะแต่ว่าพี่จะปวดจนกระทั่งตอนนั้นใส่รองเท้าที่มันบีบตรงเนื้อเนื้อเนื้อปลายเท้าด้วยก็เลยได้สองเด้งเลยนะคะไม่ได้เล่นไม่ไม่ได้หมายถึงเล่นไพ่นะคะ <laughs> ก็คือได้โรคมาสองโรคเลยนั่นก็คือได้ทั้งปวดข้อด้วยแล้วก็ได้ทั้งชาที่ปลายนิ้วด้วยคือชาชาทั้งเป็นเดือนเลยกว่าจะหาหมอกว่าจะหายก็พักใหญ่ก็เลยกลัวตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะคะถ้าไม่ถ้าไม่มีความจำเป็น ก็จะใส่รองเท้าจะปกติเป็นคนที่รักษาตัวเองโดยการที่ใส่รองเท้าประเภทรองเท้าสปอร์ตนะคะเป็นรองเท้ากีฬาประเภท running เท่านั้นที่จะใส่เดินไปไหนมาไหนแล้วก็ใส่กางเกงยีนถ้าไม่ทำงานแต่ถ้าทำงานปั๊บถ้าเล่นละครเนี่ยถ้าไม่ไม่นับห้า สี่ สาม สองก็จะไม่สวมส้นสูงพอสวมเสร็จคัดปั๊บก็จะดีดส้นสูงไว้ข้างๆกองเลยจะแบบไม่ยุ่งกับเขาเลยถ้าไม่แต่งตัวหรือว่าไม่โชว์ตัวจริงๆก็จะไม่ยุ่งเลยพอขึ้นรถปั๊บก็จะเอารองเท้าส้นสูงเนี่ยเก็บไว้ในในในรถเลยคือจะไม่แตะเลยเพื่อป้องกันอันนั้นคือการป้องกันแต่ด้วยวัย มันก็คงจะป้องกันไม่ได้ มันก็จะต้องเติบโตไปตามอายุขัยอะค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลาที่เป็นตอนนั้นเป็นนานไหมคะที่ปวดขาหรือว่านิ้วชาค่ะ
เอ่อตอนที่นิ้วชาเป็นเป็นเดือนเลยค่ะ แต่ปวดขาเนี่ยเป็นอยู่เป็นระยะระยะ
ค่ะ
ก็ให้คนบีบนวดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็หายชั่วคราวไม่ได้ถาวร แต่ก็นึกว่าเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยเอ่อใส่ส้นสูงผิดวิธี เพราะการใส่ส้นสูงมันเหมือนการเขย่ง ไม่ว่าจะใช้ส้นสูงประเภทส้นหนาเท่ากัน หรือหรือเป็นประเภทเอ่อส้นสูงอย่างเดียว ก็ปวดเหมือนกัน คือแก้ไขหมดแล้วก็ยังปวดเหมือนกันอะไรใช่ไหมคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของภายในร่างกายเราแล้วล่ะ ก็หันมาหาอาหารเสริมนะคะ เพราะไปเมืองนอกบ่อย ก็พยายามจะหาอาหารเสริมทุกชนิดที่มาช่วยร่างกายรวมทั้งการรับประทานอาหารประเภทปลาเล็กปลาน้อย ในเรื่องของช่วยเรื่องของเสริมกระดูก ลดอาหารที่จะทำร้ายกระดูกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมหรือว่าชากาแฟ ก็ทำหมด แต่ก็ยังยังยังรู้สึกว่าต้องช่วยในเรื่องของการดูแลกระดูกเข้ามาอีก
ค่ะ แล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีมีตัวช่วยอะไรที่ไปช่วยแล้วทำให้รู้สึกว่าเราดีขึ้นบ้างไหมคะ
ก็มาเจอดีบูลค่ะ ก็ตอนแรกเองก็มองว่าผลิตภัณฑ์ที่ไหนตั้งคำถามก่อน
รู้จักกับดีบูลได้ยังไงคะ
ก็มีคนที่เขาเอ่อมีปัญหาทางด้านเรื่องของกระดูกนะคะ และอายุเยอะกว่า ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเกิดปัญหาอย่างเงี้ยเสมอ ปวดขาเสมอ แล้วพี่แก้วก็ทำรายการเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ
เอ่อเป็นพิธีกรเคเบิลทำทุกวัน ก็จะได้เจอกับผู้คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะโดยเฉพาะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์สาขาไหนพี่ก็จะได้สัมภาษณ์แล้วเจอ ก็มีคนก็บอกว่าเนี่ยช่วยได้นะคุณอภิรดี แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รับประทานอะไรยาก หรือว่าทานอาหารเสริมเยอะ ประเภทตับไตไส้พุงเนี่ยทำงานหนัก เพราะเนื่องจากว่าบางครั้งเราไม่รู้ว่าเรารับประทานอาหารมีคุณภาพในชีวิตดีแค่ไหน เราก็ใช้เสริมในการรับประทานอาหารเสริมเข้าไปช่วยใช่ไหมคะ บางครั้งการทานเกินปริมาณที่ควรเนี่ยมันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีอย่างเดียว เกิดผลเสียด้วย
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าไปดูแลเรื่องอื่นดูได้ ผิวพรรณดูได้ สายตาดูได้ ทำไมไม่ดูเรื่องกระดูก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ซึ่งเราเนี่ยเป็นแม่คนแล้ว ตอนท้องเนี่ยก็สูญเสียถูกดูดแคลเซียมออกไปจากกระดูก ตอนที่มีลูกเนี่ยก็ตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงตั้งแต่ สามสิบ อัพ ผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงกว่าผู้ชายหลายเท่า เพราะว่ากระดูกเนี่ยจะบางกว่าผู้ชายถึง เจ็ดสิบ เท่า ก็ว่าได้นะคะ ยืนอยู่เฉยๆอยู่ดีๆ ดูแลตัวเองดีๆเนี่ย ไปล้มอยู่ตรงไหนเปราะซะงั้นหักซะนี่ อย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้ว่าสำออย แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของกระดูก ซึ่งเป็นมวลสารที่เปราะบางกว่าผู้ชายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่เราเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายเลย ในคนบางประเภทนะคะ ก็ยิ่งหนักกว่าผู้หญิงทั่วไปหลายเท่าเลย อย่างพี่ยังออกกำลังกายมาบ้างเป็นพื้นฐาน ก็ยังคงมีความแข็งแรงกว่า แต่เราก็ไม่ได้ใช้ร่างกายถึงขนาดเป็นนักกีฬาอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อันนั้นก็เยอะเกินไป ก็จะสูญเสียมากไป เราอยู่ในความพอดีที่สุด ก็คือเราก็ควรที่จะระมัดระวังในการหาอาหารมาเสริมให้ร่างกายเราได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ อืม เอ่อไฟยังไม่ไหม้หวอออกแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ก็เป็นกำไรอาหารแววตานะคะใครที่นั่งไกลก็แสดงว่าตาไม่ดีก็เห็นอะไรขุ่นมัวไปเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เสริม
ผลิตภัณฑ์เสริมตานะคะ
<laughs> ไม่ได้เสริมแค่กระดูกอย่างเดียวนะ คนเราเนี่ยนะคะพออายุวัยเข้าเลขสามนะ อย่างพี่นี่ก็
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
<laughs> ทำไมเหรอคะ จริงๆเนี่ยพี่นี่อีกนิดเดียวเนี่ยนะคะ นี่เลขเลยหลักสี่ไปนานจะเข้าอยุธยาแล้วนะคะเนี่ยแต่ช่วงนี้น้ำท่วมเลยไม่ค่อยเข้าไปเท่านั้นเอง
อ๋อวนออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปอีกทีนึง
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างต้องดูแลตัวเองเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่ตัวเองเอ่อกังวล พอไปเจอดีบูลแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงหรือเปล่าดีไหมอ่ะเราก็สรรหาของดีทั่วโลกมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วของไทยจะดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองดูพอลองดูแล้วเออรับประทานง่ายรสชาติอร่อยที่สำคัญที่สุดนะคะ อะไรที่เรารับประทานเข้าไปแล้วง่าย ทานแล้วสบายๆมันจะทำให้เราอยากทาน พอเราอยากทานเนี่ยเรามาดูคุณค่าทางสารอาหาร พอเรารู้สึกดีขึ้นไม่ปวดเมื่อยเดี๋ยวนี้พี่ใส่ส้นสูงนะคะในระยะเวลาที่เคยเคยใส่ได้นานขึ้นเยอะ ไม่ปวดเมื่อยขึ้นเยอะไม่ไม่ไม่ทำให้คนข้างคนที่อยู่ข้างๆบ้าน <laughs> รำคาญต้องมาบีบนวดเพราะเพราะว่าเวลาใส่ส้นสูงแล้วกลับบ้านจะหงุดหงิดอารมณ์เสียจะแบบว่า
มันนอนไม่หลับนะคะ
งอแงใช่ค่ะ
เวลาที่ใส่ส้นสูงแล้วคอมันจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะหนูเคยหนูเคยหันหาผู้บริหารไม่ได้ต้องหันทั้งตัว
มันจะเกร็ง
เพราะว่าใส่ส้นสูงตลอดทั้งวันแล้วต้องหันอย่างเงี้ย
ไม่ได้ยิง
ท่านคะ
<laughs> แต่หันไม่ได้
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาหันไม่ได้ เพราะว่าคอมันไม่ไปแล้วไงคะ
หันช้า อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะนะคะ ก็พี่ก็เป็นแต่ในที่สุดพี่ก็ดีขึ้นด้วยดีบูลเนี่ยแหละค่ะ ขนาดพี่รับประทานชั่วระยะสั้นๆ
หนูขอกลับบ้านได้ไหมคะ
<laughs> สบายมาก
ขอหนูขอหนูขอ
ทานง่ายด้วยนะคะ เป็นผงๆ ในนี้มีใครยังไม่เคยทานบ้างไหมคะ
ค่ะ
คุณเอามากเลย <laughs> โดยเฉพาะคนที่เริ่มใช้ร่างกายมาเลยหลักสามแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ลองรับประทานเนี่ยนะคะ จะมีความรู้สึกว่าร่างกายตัวเราเนี่ยจะกระฉับกระเฉงวิ่งตามคนข้างๆไม่ทันนะคะ
เป็นไหมคะ วิ่งตามเขาไม่ทันแล้วนะคะ
หรือ วิ่งตามทันไหมคะ ไม่ไม่ไม่ต้องวิ่ง
หนูก็ทันสิคะ หนูยังเด็กอยู่เลยค่ะ ฝั่งนี้เขาหลักสี่แล้วนะคะ เขาเริ่มไม่ทันแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วพอทานเข้าไปปุ๊บสามารถยืนบนส้นสูงได้นาน
ใช่ค่ะ
กว่าปกติเมื่อก่อนนี้
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเอ่อจริงๆการยืนบนส้นสูงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี เป็นการทำร้ายร่างกายเสมอ
แต่ว่ามันจำเป็นสำหรับอาชีพเรานะคะพี่แก้ว
ใช่ค่ะเป็นการจำเป็นแต่ให้ดีที่สุดนะคะ เราไม่ต้องอิงเอ่อในเรื่องของเทรนด์แฟชั่นมากเกินไป หาส้นสูงที่มันเหมาะกับร่างกายของเรา มีส้นที่หนาหน่อย มีด้านหน้าที่หนุนขึ้นนิดนึง ก็จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
อันนี้ถูกแล้วใช่ไหมคะ
ถูกแล้ว
โอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ ก็จะช่วยได้บ้าง แต่ว่าเป็นไปได้ก็ พยายามที่จะเปลี่ยนในเรื่องของการใส่ส้นสูงได้บ้างก็ดี เช่นถ้ามุดสมมติว่าเรานั่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องเขย่งอย่างเรานั่งเนี่ยท่านี้เรายังเขย่งนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ ปลดรองเท้า
นั่งอย่างนี้เลยแล้วกัน
แล้วก็ทำให้ตัวเองสบายขึ้นหรือว่าเอาอะไรมาซ้อนให้เท้าเท่ากัน ก็จะดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าเรานั่งอย่างนี้ก็ยังเขย่งอยู่ดี
ใช่ค่ะ ก็จะก็พยายามช่วยตัวเองได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ
ได้ค่ะอ่ะ ท้ายที่สุดนี้คุณอรสามีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายสักนิดนึงไหมคะ